คอนโดใกล้ห้างดิเอ็มโพเรียม โนเบิล อราวน์ สุขุมวิท 33 มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ชั้น 13 ขนาด 35 ตารางเมตร ราคา 25,000 บาทต่อเดือน เครื่องใช้ไฟฟ้าครบ เห็นวิวเมือง ห้องกว้างเพดานสูง ไม่ทำให้รู้สึกอึดอัด
Gets kick.
ห้องน้ำแบ่งโซนเปียกและแห้ง